สวัสดีครับ ในวิดีโอคลิปนี้ครูเบนจะมาสอนพูดเรื่องดราม่าแม่แตงโมได้เงินเยียวยา 20 ปีนะครับ มาดูกันมาฝึกเล่าอย่างง่ายๆ มีคำศัพท์กฎหมายน่ารู้นะครับ แม่แตงโม has dropped the lawsuit against the people on the boat. แม่แตงโมได้ drop the lawsuit ก็คือตัดสินใจที่จะไม่ฟ้องแล้วนะครับจำรูปนะครับ The lawsuit against ตัวนี้พอใช้กับคนที่เราฟ้องร้องเนี่ยจะหมายถึงกลุ่มคนที่เราไม่พอใจหรือไม่ชอบนะครับครูเบนใช้เป็น present perfect เพราะเรื่องเพิ่งเกิดนะครับ แม่แตงโม has dropped the lawsuit against the people on the boat. The ครูเบนใช้ the lawsuit ก็คือเรารู้ว่าละฟ้องร้องเรื่องอะไร The people ครูเบนใช้ the นำหน้า people ก็คือกลุ่มคน 5 คนบนเรือเราก็ทราบนะครับแล้วก็ใช้ the on the boat ด้วยใช้ the boat ด้วยก็คือเรารู้แล้วว่าเรือลำไหนที่เราพูดถึงกันนะครับ ทีนี้พอหลังจากที่คุณแม่เนี่ย drop the lawsuit เนี่ยก็คือไม่ฟ้องร้องแล้วเพราะอะไรมาดูนี้นะครับ They ก็คือคุณแม่ แล้วก็คนบนเรือนะครับ They have made a compromise agreement พวกเขาได้ทำข้อตกลงประนีประนอมกันครูเบนก็ใช้เป็น present perfect นะครับ ก็คือมันยังเป็นเรื่องราวที่ยังมีการพูดถึงอยู่ยังใหม่อยู่ด้วยนะครับ They have made a compromise agreement where ตัวเชื่อม where นะครับ where ตัวนี้เราเรียนมาเป็นตัวเชื่อม relative clause ในบริบทนี้ไม่ได้หมายถึงสถานที่นะครับ เราใช้ where เข้ามาเชื่อมเนี่ยใช้กับอะไรที่มันเป็นขั้นตอนหรือกระบวนการนะครับ ก็คือเป็นขั้นตอนของทางกฎหมายก็คือเป็นเรื่องการประนีประนอมข้อตกลงนะครับกูเป็นพูดใหม่นะ They have made a compromise agreement พวกเขาได้ทำตกลงประนีประนอม ซึ่ง they will pay พวกเขาจะจ่าย พวกเขาคือคนบนเรือ They will pay แม่แตงโม 30,000 บาท monthly พวกเขาจะจ่ายแม่แตงโมเป็นเงินจำนวน 30,000 บาททุกเดือน monthly นะครับ For the next 20 years ในอีก 20 ปีข้างหน้า คือภายในระยะเวลา 20 ปีเขาจะจ่ายให้คุณแม่แตงโมนะครับ คือมันเป็นข่าวคนก็เลยดราม่ากันว่า โอ้โห คุณแม่ดูแฮปปี้มากเลยนะครับ ได้เงินใช้ 30 20 ปีจำนวน 30,000 บาททุกเดือนนะครับ ทีนี้มาดูฝ่ายทนายเดชา ทนายเก่าคุณแม่เขาพูดว่ายังไงครับ ทนายเดชาก็ประชดเนาะเขาบอกว่าทนายเดชา had said ได้กล่าวว่าก็เป็นเรื่องใหม่คุณเป็นก็เป็น present perfect อยู่เหมือนเดิม has said he hopes she lives long enough ทนายเดชาก็ออกมากล่าวว่าเขาหวังว่าคุณแม่เนี่ยจะมีชีวิตอยู่นานพอนะครับทำไมเอ่ย to spend all of that money ที่จะได้ใช้เงินทั้งหมดที่ได้มา ทนายเดชา had said he hopes she lives long enough to spend all of that money. ตรงนี้พอครูเบนเป็น present perfect ปุ๊บ เนื้อหาที่ตามมาครูเบนก็เลยใช้เป็น present ธรรมดาก็คือ เวลาสไตล์การเขียนข่าวของครูเบนเนี่ยอะไรที่มันยังดูใหม่ยังดูสดอยู่นะครับครูเบนก็จะใช้ลักษณะแบบนี้นะ ตามหลังมาก็เป็น present ธรรมดานะครับนะโอเคครูเบนหวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกด love กดไลค์กดแชร์ครูเบนด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า สวัสดีครับ